สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน Cardfight Vanguard Dear Days นะครับภาค 2 วันนี้ มา ลองเล่น deck แปลกๆกันบ้างนะครับ สีชมพู นะเป็นแม่สาวชาวร็อกนะครับผมก็คือมากันยกตี้เลยนะยกแก๊งเลยนะครับพอดีมันได้ของเสริมใหม่ด้วยนะครับจากบล็อก 05 ก็คือใบนี้ มา ก็เลยอ่ะอยากลองได้เวลาที่จะเล่นมันแล้วนะครับผมซึ่ง mechanic การเล่นเนี่ยคือเวลาตัวแวนการ์ดเนี่ยตีเสร็จครับเขาจะเอาการ์ดเกรด1เกรด0ที่เป็นตัวเริ่ม มา ride เป็นแวนการ์ดครับแล้วก็ ตีได้อีกรอบหนึ่งหรือก็คือ van จะมี3 drive นั่นเองนะครับจากการที่ van ตีปกติ แล้วก็เอาตัวเกรด0มา ride ทับแล้วก็ตีได้อีกนะครับอีก1 drive นะฮะ มันจะมีความคลับคล้ายคลับคลากันกับมิชู ที่ตัวของมิจูเนี่ย มิชูก็จะมีตัวของน้องนกใช่ไหมที่เป็นเกรด1นะครับสลับตำแหน่งแล้วก็ตีได้ อันนี้คล้ายๆกันแต่ว่าเปลี่ยนจากการสลับตำแหน่งเป็นการสลับ แวนการ์ดนะครับก็คือเอาเกรด0เนี่ยขึ้นมา ride เลยนะฮะแล้วก็เพิ่มเติมก็คือตัวที่ ride ลงมาครับจะได้รับ power บวก 2,000 ต่อจำนวนการ์ดใน damage zone นะครับ ของคู่แข่งมั้งไม่แน่ใจว่าบวกของตัวเองด้วยหรือเปล่านะแต่นั่นแหละครับมันจะได้รับ 2,000 ทุก damage zone ของคู่แข่งทุกๆใบหนึ่ง นะฮะประมาณนั้นนะครับก็เลยทำให้ลงมา wave 2เนี่ยมันก็แรงอยู่นะแรงพอสมควรครับ แล้วบอกกับว่า ตัวใหม่เนี่ย ดี ตรงที่เขาเปลี่ยน stack ตัวของผมขอเรียกมันว่าอะไรดี เฟรมแกรมแล้วกันนะครับเปลี่ยน power พื้นฐานของตัวเฟรมแกรมที่ติดชื่อเนี่ยทั้งหมดเป็น 13,000 นะครับเท่ากับว่าไอตัวเกรดศูนย์ที่ ride ลงมา มันจะเปลี่ยน power จาก 6,000 เป็น 13,000 นะครับก็เลยทำให้ตัวเกรดศูนย์ที่ ride ลงมารอบ2เนี่ยค่อนข้างแรงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ออกมา support ได้โอเคนะ นะครับตัว deck ก็ไม่ได้เล่นยากอะไรครับ van ก็คือมี2 text text แรกอย่างบอกไปแล้วเนาะก็คือตีเสร็จ blast หนึ่งจิ้ม เฟรมแกมนะครับ3ใบที่ชื่อต่างกันนะครับถ้าจิ้มครบ3ใบเนี่ยเราถึงจะได้ text นะ blast หนึ่งนะครับเอาเกรดศูนย์มา ride ในสภาพ stand นะครับ power บวก 2,000 ต่อ damage zone นะครับอีกเทคหนึ่งก็คือ soul blast หนึ่งครับ เป็น active เนาะ search การ์ดจาก deck นะครับหรือ soul ที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีเฟรมแกรมในชื่อเนี่ย call ลง rear ได้ครับ ถ้า search จาก deck ก็สับกองด้วยนะก็คือ search วงเขาแหละนะครับ deck นี้จะเป็น1 deck ที่ใส่ตัวใน ride line ครบเลยนะเนี่ยก็ใส่เกรด2ใน ride line กับเกรด1ใน ride line ครบเลย นะครับผมส่วนที่เหลือก็เป็นของ support ละอันนี้ก็พูดไปแล้วเนาะของใหม่นะครับจากบล็อก05 ต่อไปก็ตัวนี้นะครับ ก็ เทคแรกเนาะเมื่อลง rear นะครับ เปิด top deck 3ใบนะเลือกการ์ดที่มีเฟรมแกรมในชื่อการ์ดใน1ใบนะครับ ขึ้นมือที่เหลือเรียงใต้กองนะครับอีกเทคนึงก็ถ้า Vanguard มี เฟรมแกรมในชื่อการ์ดนะครับ unit นี้ boost ได้ นะฮะต่อไปอันนี้คือจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะไปใส่เป็นใบอื่นแทนนะครับแต่มันเหลือสล็อตมันเหลือที่นึงก็เลยเอายัดใบนี้เข้ามาแล้วกันนะครับบอกว่าเมื่อลงช่อง guardian นะเอาการ์ดเฟรมแกรมนะครับจาก drop 1ใบนะกลับใต้กองนะแล้วก็ power ไอ shield บวก 10,000 นะเป็นตัว shield 15,000 นั่นเองนะครับจริงๆไปใส่ใบอื่นก็ได้แล้วแต่นะครับแต่มันเหลือแล้วมันอยากให้มันเข้าธีมไงก็เลยอาใส่เฟรมแกรมมาเลยแล้วกัน นะครับต่อไปเกรดหนึ่งครับ ใบนี้เก่งเหมือนกันนะตรงที่มันบอกว่าเมื่อ Vanguard โจมตีครับ สามารถ counter blast หนึ่งนะแล้วก็เอาการ์ดที่มีเฟรมแกรมในชื่อการ์ดจาก drop นะครับกลับใต้กอง แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบครับจากนั้น unit ที่มีชื่อเฟรมแกรมทั้งหมดเนี่ยจะได้รับ power บวก 5,000 ถือว่าแรงมากเลยนะปาดเพื่อนเพิ่มได้อีก 5,000 แถมเทคมันเนี่ย ถ้ามีตัวเกรดหนึ่งใบเนี่ยแถวหลังครบ 3 ใบก็กดเทคได้ 3 รอบนะครับถ้ามีคอจ่ายนะ ก็ถือว่าบวกเข้าไปอีก 5,000 5,000 5,000 ได้นะฮะ ต่อไปครับเกรดหนึ่งใบนี้ ก็มี2เทคเนาะเทคแรกบอกว่าเมื่อลง rear นะครับ จ่าย 4G นะ search การ์ดจาก deck หรือ drop นะครับที่เป็นเกรด2หรือต่ำกว่าที่มีเฟรมแกรมในชื่อการ์ดนะครับ call ลง rear และ unit นี้ power บวก 5,000 นะครับถ้า search จากกองก็สับกองด้วยนะครับอีกเทคนึงก็เอา unit นี้เข้า soul ครับ เลือกการ์ดเฟรมแกรม1ใบนะจาก drop กับใต้กองนะครับ เลือก unit 1ใบ power บวก 5,000 อันล่างเนี่ย เลือกใครก็ได้ อันบนเนี่ยจะบวกพลังให้กับตัวเองนะครับแล้วได้บอร์ดเพิ่มใบหนึ่งถือว่าโอเคนะสุดท้ายเกรดหนึ่งใบนี้ก็เป็น text จาก drop นะครับถ้า Vanguard เอ้ไม่ใช่ถ้าแวนการ์ดสิถ้า unit ที่ชื่อเฟรมแกรมนะครับถูก retire จากช่อง rear guard นะ bind unit นี้ครับแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นอะที่ถูก retire ขึ้นมือนะครับมันจะไป combo กันกับใบนี้ เกรด2ใบใหม่นี้ก็คือเกรด2ใบใหม่เนี่ยมันมี active ใช่ปะจ่าย 2G retire ตัวเองเมื่อ unit นี้ถูก retire เปลี่ยนpower เพื่อนทุกใบให้เป็น 13,000 แล้วก็กดเทคเกรด1ใบนี้ ถ้ามันอยู่ใน drop ก็เอาออกไปแล้วก็เอาเกรด2ใบนี้ขึ้นมือนะเพราะว่ามันมีเทคบนที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะอาจจะลืมพูดเทคบนของใบนี้ดีกว่านะใบนี้ก็คือเมื่อลง rear นะครับจากมือลงจากมือเท่านั้นนะ counter blast หนึ่งครับ ดูการ์ดต่อจำนวนการ์ด เฟรมแกรมในชื่อการ์ดนะครับ ก็คือ เปิด top deck ตามจำนวนเฟรมแกรมที่อยู่ในบอร์ดนะครับถ้าสมมติว่ามี 5 ใบก็เปิด 5 มี 6 ก็เปิด6นะมี 4 ก็เปิด 4 แล้วแต่เพื่อนในบอร์ดนะครับ เปิด ตามเฟรมแกรมแล้วหยิบ 1 ใบอะไรก็ได้ หยิบอะไรก็ได้นะครับ หยิบอะไรก็ได้เลยอันนี้ขึ้นมือนะหนึ่งใบถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่โอเคพอสมควรนะครับผม นะก็มา combo กันนั่นเองประมาณนี้หรือจะไป combo กับใบอื่นก็ได้อย่างเกรดหนึ่งใบนี้ก็ combo กันได้นะ เพราะว่ามันบอกว่าเมื่อจบ battle นะที่ตี Vanguard นะครับ เมื่อจบ battle ที่โจมตีนะครับถ้า Vanguard เนี่ยเป็นเกรดศูนย์นะไอตัวนี้คือชื่อเกรดศูนย์นะครับ retire unit นี้แล้วก็ สามารถหงาย dam คืน1ได้นะครับก็คือวิธีการตีหลักๆของ deck เนี่ยมันคือการเอา van ออกก่อนนะครับ wave แรก van ออกแล้ว van ก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเกรดศูนย์นะครับแล้วก็ตี van อีกรอบหนึ่ง นะครับ trigger อะไรก็โยนให้ rear ไปให้หมด นะประมาณนี้ส่วนเกรด2ที่อยู่ใน ride line ก็ อีก text หนึ่งไอ text ช่อง rear guard นะบอกว่าเมื่อจบ battle ที่อยู่นี้โจมตีนะครับถ้า Vanguard เป็นเกรดศูนย์เหมือนกันนะ soul blast หนึ่งครับ retire unit นี้นะแล้วก็เลือกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบ retire ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หรอกนะครับอย่างมากก็จะใช้ text หงาย dam ของเกรดศูนย์มากกว่า นะฮะประมาณนั้น ก็ PG 3ใบกระจก trigger ก็เป็นคีย์8ครับ draw 3แล้วก็ heal 4ใบ นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดู ride line กันบ้างนะครับว่าเป็นอะไรเกรดศูนย์ก็เริ่มหลังจุดหนึ่งครับธรรมดาไม่มีอะไรนะเกรดหนึ่งครับบอกว่าเมื่อโดนเกรด2 ride ทับนะ เลือกการ์ด ตัวเองก็คือเลือกตัวเองกับเลือกเกรดศูนย์นะครับจาก soul call ลง rear นะครับผมแล้วก็จบ turn จะเอาการ์ด2ใบที่ call ลงมาเมื่อกี้เนี่ยกลับใต้กอง นะครับเอ้ยไม่ใช่กลับใต้กองกลับเข้า soul นะครับเกรด2ก็เมื่อโดนเกรด3ที่ชื่อเฟรมแกม ride ทับครับ ถ้าใน soul มีเกรดศูนย์นะครับจั่วการ์ด2ใบแล้วก็เลือกการ์ดจากมือ1ใบนะครับกลับใต้กองถือว่าดีมากๆนะ skill นี้แบบว่าบางช็อตจั่ว over เงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็เก็บกลับใต้กองได้ นะครับประมาณนี้ นะฮะมาเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับ deck นี้ว่า จะประมาณไหน เอากดผิด
どのモードで遊ぶ？
แน่นอนว่าก็ ตีกับบอทเหมือนเดิมนะครับขี้เกียจหาห้อง
どのファイトをする？どのファイターにする？
ขี้เกียจหาห้องนะครับเราขออนุญาตเอาบอทตึงๆหน่อยแล้วกัน อ่ะนี่เลยนี่สีชมพูกับสีชมพู นะครับมา
どのデッキを使う？どのファイターにする？
ไป
逆転こそファイトの醍醐味。
やったろうやんけ。
Deck นี้เริ่มก่อนก็กดเทคได้นะครับขอแค่มีการ์ดครบ แต่เริ่มหลังก็ได้ไม่มีปัญหา เก็บอุ้ยมือค่อนข้างดีนะไอตัวนี้ถือว่าดีนะเอามา ไว้บนมือต้นเกมได้นะเพราะว่ามันเอาไว้ทิ้งได้อะเพราะว่าเทคมันจะอยู่ใน drop ไงเราก็ทิ้งไปนะครับเอาเปลี่ยนหนึ่งแล้วกันโอ้โห
スタンドアップ、ヴァンガード。
เก็บคีแล้วเจอคริ
私のターン、ドロー。ライド、
ดีมากๆมา
エネルギージェネレーターをセット。ターンエンド。
โอเคไอ้ผมก็ใช้เมาส์เล่นเหมือนเดิม
スタンドドロー。
<laughs> มันกลายเป็นว่ามันติดใช้เมาส์ไปแล้วนะครับอ่ะก็ทิ้งเกียร์หนึ่งไป
ライド、
แล้วก็ ride ครับ
エネルギージェネレーターをセット。
Energy Generator Set นะ
スキル発動。
เกียร์สูงครับเริ่มหลังจุดหนึ่ง โอเค จะแห่ลงไปก็ได้นะแต่ว่าไม่ต้องแล้วกันนะครับไว้แห่ตอน turn 2อ่ะไปตีเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
8,000 Vanguard
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ตกคีนะครับโอเค ออ van เลย เอา ช่วงนี้เมาส์ลั่นๆเว้ย น่าสงสัยมันได้เวลาเปลี่ยนเมาส์แล้วมั้ง
ダメージチェック。
อ่าฮะไม่ตกนะครับ
ダメージチェック。
ได้ที่1 damage ที่ 2ไม่มีมีเป็น
クリティカルトリガー。
cri
クリティカルプラス。
นะครับ โอเคแต่ว่าก็เท่านั้นแล้ว
パワープラス。
เพราะว่าผม2 cri นะต้นเกมก็จริงๆ
ターンエンド。
deck นี้จะแห่ตอนเกรด2 เลยก็ได้นะครับ
スタンドドロー。
เพราะว่า deck มันแห่ได้ไง
ライド。
พอ ride เกรด2ทับมันจะ call
スキル発動。
เกรด1กับเกรด0ลง rear ใช่ไหมล่ะแล้วก็อันนี้ได้นะครับ แต่ต้องดูก่อนว่าคู่แข่งจะแห่ก่อนหรือเปล่า
スキル発動。
<laughs> art มันสวยมากเลย
コール。
มันให้ feel แบบ
コール。
เก่าๆดิ
スキル発動。
สำหรับนางเงือกนางเงือก น้องนางเงือก
スペリオルコール。
โอ้แล้วทางนู้นเลือกที่จะแห่มาเลยนะครับผม
ヴァンガードにアタック。
เราโนโอกาสอยู่ละ คิดว่าน่าจะไม่
ノーガ
ได้เจอคีเพราะงั้นไม่น่าจะออกคีไหม
ドライブチェック。
ไม่น่าจะตก trigger หรอก ถ้าตกก็โอเคนะครับมันจะหยุดทุกเลนที่เหลือ
ダメージチェック。
แต่ถ้าไม่ตกก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร turn หน้าเล่นได้เลยนะเอาจริงแล้ว
ヴァンガードにアタック。
สัก2 damage ไหม no guard แล้วกันเผื่อเจอ
ノーガード。
trigger เผื่อจะเจอ
ダメージチェック。
trigger โอ้ my god
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ5,000นะครับ กาไปเลยเพราะว่าเทคมันต้องไปอยู่ใน drop ไปแล้ว
ガード。
โอเคเดี๋ยวเราแห่บ้างนะครับ ง่ายๆเขาแห่มาเราก็แห่คืนแค่นั้น
ターンエンド。
แต่คิดว่าเขาน่าจะ top deck
スタン ドドロー。
มี trigger ว่ะ ผมรู้สึกมันบอก อ่ะทิ้งขี้เลยครับ
ライド。
มา ride skill เกรดหนึ่งนะก็ อย่างที่ว่าไปนะครับ call เกรดหนึ่งกับเกรดศูนย์นะครับลง rear จริงๆมัน call ติดชื่อเฟรมแกมมั้งแล้วก็
ペリオルコール。
call เกรดศูนย์นะครับ ใช่ปะ นั่นแหละนะอ่ะเราก็เล่นเลยครับเกรดสองใบใหม่
コール。
อ่ะมาลง rear จากมือนะครับ counter blast หนึ่ง
キル発動。
ดู top deck ตามเฟรมเกมก็ดู4ใบนะครับตอนนี้มี4ใบหยิบ1ใบขึ้นมือนะครับหยิบอะไรก็ได้นะอย่างที่ว่าไปนะครับข้อดีตรงนี้แล้วก็หยิบ Persona Ride ครับขึ้นมือไว้ Persona Ride เราก็ deck นู้นไม่มียิงเนาะ ถ้าไม่มียิงก็ลงไปเลยครับ
コール。
ต่อ boost เผื่อมันจะได้หนึ่งเข้าไป เอา
ヴァンガードにアタック。
หมื่น van ก่อนนะครับผมเอา
ノーガード。
rear ตีไปก่อนนะแล้วค่อย van ตี ถ้าเกิดว่าเขาตก trigger มาเดี๋ยวเราก็เอาตี rear ไป
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ my god
クリティカルプラス。
ผมจะเอา van วัดอยู่นะ
パワープラス。
ผมจะเอา van วัด ว่า ผมคิดว่าผมน่าจะตก trigger ได้อยู่
ヴァンガードにアタック。
ได้อยู่เมื่อกี้มึงสับกองไป trig หนึ่ง
ノーガード。
ง่ายๆ
ドライブチェック。
ตกคีมาจะดีมากโอ้โหไม่ตก ไม่ตกไม่เป็นไร ถือว่าโอเค เดี๋ยวเราก็เอาตียุยกะไปแล้วกันครับเพราะยุยกะมันค่อนข้างเก่ง
リアガードにアタック。
ไป 14 Vanguard ครับแล้วก็จบ turn จะ
ノーガード。
เข้า soul เหมือนเดิม เกรดศูนย์เนี่ยสำคัญมากครับอย่าให้เกรดศูนย์
ターンエンド。
หายไปจาก soul นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดใน
キル発動。
deck เคียนี่นะครับ
私のターン、ドロー。
ถ้าเกรดศูนย์หายไปหรือแบบไปเจอ deck คุกที่มันลาก soul ออกเนี่ย
ライド。
ค่อนข้างอาจจะลำบากใจอยู่พอสมควร
キル発動。
เพราะว่ามันไอ้นี่ไง <laughs> มันต้อง ride เกรดศูนย์อ่ะ
キル発動。
แวนมันขอติดชื่อ ride เกรดศูนย์เท่านั้นนะครับ ride ตัวอื่นไม่ได้นะ
スペリオルコール。
ฮะ
コール
main
コール。キル
โอเค
発動。
skill แวนการ์ดฝั่งนู้นจะว่าไปแล้วไคลิผมก็ยังไม่ได้เล่นเลยว่าไม่ใช่ไคลิว่ะ
パワープラス。
ชื่ออะไรนะ คริสเรน
クリティカルプラス。
ผมก็ยังไม่ได้เล่นนี่หว่าใช่ปะ ผมจำไม่ได้ว่า
ヴァンガードにアタック。
ผมจำได้แค่ว่าผมอัดคลิปคริสเลนไว้แล้ว แต่ว่าปัญหาคือผมยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้ตัด ซึ่ง footage มัน
ノーガード。
ドライブチェック。
น่าจะหายไปแล้ว <laughs> คือตอนนี้เปลี่ยนคอมไง footage มันก็จะอยู่ในคอมเก่า
ドライブチェック。
ซึ่งคอมเก่าก็ ทำการอันนี้ไปแล้วนะครับ
ダメージチェック。
เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด ผมเลยต้องเทียวลบเทียวลบเพื่อไม่ให้พื้นที่มัน
パワープラス。
เต็ม นะครับ มันก็อาจจะหายไปแล้ว ก็คงจะต้องไปอัดใหม่
ダメージチェック。
เอาเป็นว่าไว้ว่ากันแล้วกันสำหรับคริสเลนนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ก็น่าจะเอาตี rear ไอตี van หมดเลยไหม ถ้าตี van หมดผมก็จะได้การ์ด rear ตัวนี้มันค่อนข้างเก่งนะครับ turn หน้า เราก็ ป้องกันครับ ไม่เสพ นั่นตีมาเท่าไหร่18แอบน่าเสียดายอยู่นะ
リアガードにアタック。
โอ้ตี rear ด้วย โอเค ถ้าตี rear อย่างนี้ก็ต้องการ์ดนะครับ ป้องกันครับ เพราะไอ้ตัวนี้มันเก่งนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เปิด top 5แล้วแต่ว่าก็ยังถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าเรามีเกรด1ที่วนของได้อยู่ใน drop นะครับ
ターンエンド。
มา
私のターン。
เข้า turn จั่วครับ
ドロー。
เราทิ้ง persona อะไรก็ได้นะครับ เพราะว่า มันมีการ์ดวนได้
ライド。
วนเข้าใต้กองได้นะครับ มา ไรโด skill เกรด2ครับ
キル発動。
จั่วการ์ด2ใบ แล้วก็เก็บ1ใบกลับใต้กอง ผมเก็บเกรด1แล้วกัน ตัวจากในได้ลายนะครับ ตรงนี้ กด text van ก่อนแล้วกันนะครับ อุ้ย เกือบ <laughs> เพิ่งบอกว่าอย่าไป soul blast เกรดศูนย์ออกนะ <laughs> แต่ถึงมันไปอยู่ใน drop มันก็ call ได้มั้ง นะ มันน่าจะ call ได้อยู่มั้ง อ่ะ call เกรด1ครับ ผมจะ call มาตรง นี้
スペリオルコール。
โอเค อ่าฮะ แล้วผมก็จะ ยังไงดี อ่ะ กดเทคตัวนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเทคมันแจกให้กับผู้เล่นนะครับ เทคมันจะเกิดตลอดนะ อ่ะ skill ครับ จ่าย2จี้นะ retire ตัวเองครับ แล้วก็ ให้ flame แกมทุกใบ power บวก ไอ้ power พื้นฐานเนี่ยกลายเป็น 13,000 นะครับ นี่เห็นปะเกรด0กลายเป็น 13,000 แล้ว นะครับ อ่ะแล้วก็เกรด1ครับ เมื่อมีการ์ดถูก retire นะใบตัวเองครับ เอาขึ้นมือ แล้วเราก็จะ call เกรด
コール。
1ใบนี้ เพื่อกด skill นะครับ เมื่อลง rear นะ
スキル発動。
จ่าย 4G นะครับ search การ์ดจาก deck ที่มีชื่อเฟรมแกรม นะจาก deck หรือจากในจาก drop call ลง rear นะ ผมก็จะ call เกรด2นะ
スペリオルコール。パワープラス。
call ลงไป โอเค หายไหมแม้แต่เกรด2ก็ยืน13,000นะครับ ตอนนี้ แล้วตัวเองบวก5,000ด้วยนะใบนี้ ผมมี persona อะไรแล้วเนาะ งั้นไม่เปิดแล้วกันเก็บไปใช้ turn หน้า call ตัวนี้แล้วกันครับ
コール。
เกรด2ครับ เมื่อลง rear นะ เปิด top deck 3ใบครับ หยิบการ์ดที่ชื่อเฟรมแกมขึ้นมือ1ใบ ที่เหลือเรียงใต้กองนะครับ โอเค ฮะ อันนี้ไว้กด turn หน้าได้ไหม มันเป็น13,000เนาะ อันนี้มัน boost 10,000โอเค ถ้างั้นเกรด1ใบนี้แรงกว่า ส่วน text ล่างเอาไว้ใช้ turn หน้าก็ได้นะครับ เอาตัวเองเข้า soul แล้วก็วนเฟรมแกมจากใน drop กลับใต้กองนะ มา battle เลยครับ รูปแบบการตีก็จะประมาณนี้ อ่ะ van ตีไปเลยนะครับ จะ boost หรือไม่ boost เลยก็ได้นะ ผม boost ไปเลย เอาให้มันแรงๆ wave แรกนะครับ อ่ะ skill เกรด1นะครับ ที่อยู่หลัง van บอกว่าเมื่อ van ตีนะ counter blast 1ครับ เก็บเฟรมแกมนะจากใน drop 1ใบกลับใต้กองนะครับ ไอตัวนี้มันมาจาก ride line นะ เพราะงั้นเวลาเก็บเนี่ยต้องระวังนะครับ มันจะกลับ ride deck นะ เพราะงั้นเราเก็บ persona ride ครับ กลับใต้กอง แล้วเฟรมแกมทั้งหมดจะได้ power บวก 5,000นะซึ่งก็อยู่แถวหน้า เห็นไหม
ノーガード。
ได้ power บวก 5,000
ドライブチェック。
รวมถึงตัวเกรด2เกรด0ที่ลงมาใหม่ด้วยนะครับ
ドライブチェック。
ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ใช่ไหม นะขอดูก่อน all unit ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันรวมหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะรวมไหม
クリティカルプラス。
ตรงนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
パワープラス。
คี van พลังข้างเลย อ่าฮะ ถือว่าโอเคนะ ตกคีคู่แข่งดัน 5 แดมนะครับ
ダメージチェック。
turn หน้าเขา แรงอยู่นะ เขาต้อง persona ride แต่ผมก็มี PG 3ใบอ่ะ
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ผมมี PG 3ใบ
クリティカルプラス。
ตกคีมาไม่เป็นไรนะครับ
パワープラス。
อ่ะ skill ครับจบ battle นะ จิ้มเฟรมแกนตรงนี้ระวังให้ดีๆนะครับ อย่าไปจิ้มชื่อเหมือนกันนะ ผมเคยทีนึงไปจิ้มเกรด2อยู่แถวหน้าไงไอเกรด2ไปเนี่ยมันอยู่แถวหน้าไง ผมก็เลยไปจิ้มแม่งเลยแถวหน้านะครับ กลายว่ามันไม่ลุกนะ เพราะว่า มันชื่อเดียวกันมันต้องชี้3ใบนะครับ เนี่ยเทคมันอะนะ เมื่อจบ battle นะครับที่ตีเลือกการ์ด unit 3ใบนะครับ ที่ชื่อเฟรมแกมนะ ชื่อต่างกันด้วยนะครับ ถ้าจิ้ม3ใบครบเนี่ย เราจะได้ blast 1ครับ แล้วเอาเกรด0มา ride
パワープラス。
นะเห็นปะนี่มันก็จะบวกพลังไป 12,000 18,000นะครับ ไม่แน่ใจว่ามัน12,000น่าจะบวกจาก2 4 6 8 10 10 2 4 6 8 10 บวก10,000ใช่ปะ แล้วก็2 4 6 8 18,000แสดงว่า18,000อ่ะน่าจะบวก น่าจะรวมเลยมั้ง18,000น่าจะรวมเลย ส่วน 12,000เนี่ยน่าจะมาจาก skill ของไอตัวนี้ 5,000ไหม ผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขมันมาจากไหนนะครับแต่ 18,000เนี่ย อาจจะชัวร์ว่า นับรวมนะครับเพราะว่ามันจะบวก 2,000 ตามการ์ดใน damage zone ของเราและของคู่แข่งมั้งแสดงว่ารวมหมดเลยนะครับเพราะว่าถ้ามันบวกแค่ของคู่แข่งอ่ะ มันจะต้องบวกแค่10,000เว้ยอันนี้มันบวก 18,000นะครับ น่าจะรวมนะอ่ะแล้วก็ van ตีไปเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
อีกรอบ กันมามิดนะครับ2 ได้ over ไป
ガード。ドライブチェック。
<laughs> หัวขอสูงไป หวังสูงเกินไป <laughs> ได้เดียวนะครับได้เดียวนะ อ่ะ แล้วก็นี่ตีไปเลยครับ
ヴァンガードにアタック。
28,000 Vanguard ครับ 15,000นะ เขาตก trigger หนึ่งพอดี
ガード。
ไม่งั้นจะต้องเสีย2ใบ ฮะสุดท้าย28ไม่กดนะครับ
ヴァンガードにアタック。
ตีครับจริงๆจะกดก็ได้มั้ง จะกดก็ได้เพราะว่า van อะมันจะ ride คืนนะครับแล้วมันจะเอา
スキル発動。
van ที่อยู่ใน soul หรือจาก drop เนี่ยมา ride คืนได้นะเพราะงั้นกดไปเลยก็ได้เมื่อกี้ผมพลาดเองขออภัยนะครับ
完全ガード。
กดไปเลยก็ได้เพื่อยิง rear เขาใบหนึ่ง ได้เหมือนกัน แต่ก็กลายเป็นว่ากดแค่ใบนี้ใบเดียว เกรดหนึ่งครับ
スキル発動。
จบ battle นะ ถ้า Vanguard เป็นเกรดศูนย์นะครับ retire หงาย dam คืนหนึ่ง โอเค ยังไม่กดนะครับ
ターンエンド。
เอาไว้ใน drop มาแหละมันวนได้อยู่อ่ะ skill นะครับ ride คืนนะจาก deck หรือจาก soul หรือจาก drop นะเนี่ยมาจาก
スタンドドロー。
soul หรือ drop ผมพลาดเองนะครับขออภัยเมื่อกี้นี้จริงๆควรจะกดไปเลย ทางนู้นใช้จอกมานะครับ
レガリスピース。スキル発動。
บวกจอกด้วยพระเจ้าช่วย จบเลยปะเนี่ย
パワープラス。
เดี๋ยวผมมี PG 3ใบกลัวอะไรวะ
クリティカルプラス。
คริสเลนมันแรงจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ไม่ออก turn DY อ่ะ
ヴァンガードにアタック。
มันก็จะงันๆนะครับยิ่งถ้าแบบว่า turn DY แล้วเราแบบตก over อย่างเงี้ยมันจะแรงมากเพราะว่า
スキル発動。
มันจะ100 ล้าน2รอบ
パワープラス。
มันจะก๊อปพลังก๊อปคีให้ตัวเองไปให้เรียง นี่ตีมา 4-3 กาดไปหรือเปล่าวะ38เลยจะปล่อยวัดใจไปก่อนเลยวะอ่ะปล่อยวัดใจไปก่อนแล้วกันครับเผื่อตก
ノーガード。
trigger หนึ่ง ทางที่ดีมันอาจจะตก over ก็ได้
ダメージチェック。
เกตโต เกรดหนึ่งโด เว้ย
ヴァンガードにアタック。
ไม่เป็นไร ทางนี้ตีอะไรเฮ้ยทางนี้เบา ทางนี้ค่อนข้างเบา อ่ะฮะ ป้องกัน โอเคเรียบร้อย
ガード。
ที่เหลือก็ PG ให้หมด ง่ายตายไปอย่าไปยากอะไรหรอก <laughs> ที่เหลือก็ PG ทิ้งไปหมดเลย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ PG Van นะครับ เราจะทิ้งเฟรมแกรมเลยนะ เพราะว่าเรา search ได้นะครับ อ่ะ ทิ้งไปเลย เกรด2
ブリッツオーダー。
บริสออดา
完全ガード。
ドライブチェック。
คันเซงกาโด ได้หนึ่งไม่มีนะ
ドライブチェック。
ได้สองไม่มีนะครับ ถือว่าคิสเลนี่ค่อนข้างจ้อนนะทางโน้น ถ้าตก trigger เนี่ยมันก็จะแรงกว่านี้นะครับ
もっと私は輝ける。
ออกมาแล้ว จีบายสกิลคาสโด
バッカ絢爛。ディバインスキル発動。
เป็นหนึ่งในตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ด้วยแบบ
スペリオルコール。
เขาเรียกว่าอะไร
パワープラス。
ความรู้สึกของ
クリティカルプラス。
เราไม่เข้าใจ mindset ละมั้ง
Vanguard にアタック。スキル発動。
คือแบบมัน บวกกับว่าแบบ ไอตัวละคร มิโคโตะเนี่ย มันถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผม
スキル発動。
รู้สึกว่าแบบมึงจะมาเข้าร่วม การแข่งทำไมนะ
完全ガード。
ทั้งที่แบบว่า สิ่งที่เขาอยากจะเป็น มันเปลี่ยนได้ด้วยตัวของตัวเองไงนึกออกปะ
ターンエンド。
แบบ ดราม่าตรง part ของ
スタンドドロー。
มิโคโตะมันเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไอ้แค่แม่งไม่ make sense ในการที่มึงจะเข้ามาอยู่ในงานการแข่งชะตากรเท่านั้นเอง นะครับ อ่ะกดเกรดหนึ่งไปนี้ก่อนแล้วกันครับ
スキル発動。
เอาตัวเองยัด soul นะ หยิบเฟรมแกรมนะครับจาก drop กับใต้กองนะครับ หยิบเกรด2นี่แล้วกัน แล้วก็จิ้ม1ใบบวก 5,000โอเค
パワープラス。
อ่ะผมก็จะ call นี่ก่อนแล้วกันนะครับ soul blast 1นะ
スキル発動。
search เฟรมแกรมนะครับ จาก deck หรือ drop จาก deck หรือจาก soul ดิ call ลง rear นะครับผมจะ search เกรด1นะ
スペリオルコール。
โอเค อ่าฮะแล้วเราถึงจะ call เกรด2ใบนี้นะครับ เกรด2ใบใหม่ เพื่อที่จะได้เปิด top deck 4ใบ อ่ะ skill ครับ counter blast 1เปิด top deck ตามจำนวนการ์ดเฟรมแกรม ในสนาม โอ้โห หนักๆเลยหนักๆเลย เอา PG แล้วกัน เอามาเผื่อเขาไม่ตายนะครับ อ่ะ กด skill ครับ จ่าย2จี้ retire ตัวเอง เหมือนเดิมนะถึกเหมือนเดิมนะครับ เชง อ่ะ เฟรมเกมทุกใบยืนสองยืนเป็น13,000นะมันเป็น2-3ละ
バインド。
อ่ะ เกรด1ครับจาก drop บายครับ เอาขึ้นมือ แล้วผมก็จะ call call นี่ไหม มันจะได้เป็น boost หมื่นหรือว่าเราจะเอาตัวนี้ไปตี แต่ว่าจบ turn มันก็จะไม่ได้หงาย dam มาเลยใช่ปะ ใช่จบ turn มันก็จะไม่ได้หงาย dam นะครับ อ่ะตีเลยแล้วกันไปลงไป boost เลยแล้วกันตัวนี้ อ่ะ skill ครับเปิด top deck 3ใบ รีดกองมา หยิบ ไม่เจอ ก็เรียงใต้กองไปครับผม โอเคมา battle เลยครับ อ่ะนี่ไม่ boost นะ
ヴァンガードにアタック。
skill ครับ counter blast หนึ่งนะครับ soul blast หนึ่งไม่ใช่เก็บเฟรมแกมหนึ่งใบกับใต้กล่องนะครับ
スキル発動。
อ่ะ เฟรมแกรมทุกใบ power บวก5เผาละ โอ้โจฮิวบ้าบอ
スキル発動。
ทางนู้นก็ PG มาเลยนะครับ ตามคาดนะ
完全ガード。
ドライブチェック。
แล้วไม่เอ trigger เอ
ドライブチェック。
drive trigger โอ้โหไม่เจอ drive check คือเมื่อกี้ลน ลกลกลนลน ไม่เป็นไร เราจะลุกมาอีกรอบนึง skill ดู
スキル発動。
ฮอสโด หัวเข็มขัดแม่งเป็นลายสีชมพูด้วย อ่ะ counter blast หนึ่งครับ แปลงร่าง
セリオルライド、パワープラス。
นะบวกหมื่นบวก22,000แล้วก็บวกหมื่น อันนี้ บวก12,000อ่ะแล้วก็ van ตีอีกรอบครับ
ヴァンガードにアタック。
56,000หนึ่งไดฟ์
ガード。
อันนี้มิดต้อง
ドライブチェック。
over trigger โอ้โหสามไดบอร์ดทุกได จะบ้า <laughs> บอร์ดหมดเลย เอามาอะไรล่ะครับโฟ เท่ากันนะ 28 เท่ากัน
ヴァンガードにアタック。
อันไหนตีก่อนก็ได้นะครับ ตี อุ้ยมือเหลือใบเดียว PG เปล่าถ้าเป็น PG คือรอดถ้าไม่ใช่ PG ก็คือ
ガード。
ตาย น่าจะเป็น PG ป่ะผมเดานะ น่าจะเป็น PG ไม่กดนะครับเพราะว่ามันไม่มีเลียให้ยิงแล้วไอ้ป้า กดทำไมเรา
ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีนะครับ38เท่ากัน มี PG ไหม
ノーガード。
ไม่มีโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck
ダメージチェック。
เฟรมแกรม deck นี้ จบแบบอนิเมะด้วย
逆転勝利、マジ飯うま。
โอเค เรียบร้อย นะฮะผม ก็ถือว่าเป็น deck หนึ่งที่เล่นสนุก
どのファイターにする？
ใช้คำนี้แล้วกันว่าเป็น deck หนึ่งที่ เล่นสนุกนะครับเล่นง่าย
どのデッキを使う？
ไม่ได้เป็น deck ที่เล่นยากอะไรมาก นะครับ deck ค่อนข้างตรงไปตรงมา มีของเล่นมีของซับที่ออกมาเก่ง พอสมควรนะครับในอนาคตก็จะมีอีกมั้งนะของซับตัว deck นี้นะครับที่ติดอย่างเดียวเลยคือผม ไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่ครับ ดีไซน์เกรด3กับแบบ เกรด0ตัวเนี้ย ไม่ใช่สไตล์เท่าไหร่วะคือไอเกรด2ที่ถือกีตาร์ตัวนี้คือชอบนะโอเคเลยเท่ดีนะครับแต่ว่าตัวอื่นๆน่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นะครับแต่โดยรวมแล้วพูดถึงในแง่ของการที่เป็น deck หนึ่งก็ถือว่าเป็น deck ที่ เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับไม่ได้เล่นยากมากตรง deck ค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับ นะถ้าทำ combo ติดก็จะเป็น combo วนประมาณนี้ทุก turn นะครับ นะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ เหมือนเดิมนะว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลย นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้ครับไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ